สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เด็กน้อยกำลังจะไปรับวัคซีนโควิด
เข้าไป
ใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ก็ ตัวแม่เองเนี่ยก็รับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ2เข็มแรกเป็นซีโนฟาร์มส่วนเข็ม booster เป็น Pfizer อันนี้คุณแม่เรียบร้อยตั้งแต่ตอนช่วงเดือนธันวาของปีที่แล้วแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีของคุณพ่อค่ะเป็น booster เข็มที่3นะคะ Pfizer 2เข็มแรกของคุณพ่อเนี่ยเป็นแอสตราเซเนกาใช่ไหมคะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำความรู้จัก <laughs> กับโควิด -19 สายพันธุ์อังกฤษไว้ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ รักษาตัวเรียบร้อยก็เข้ารับวัคซีนแอสตราเซเนกาครบ2เข็มหลังจากนั้นก็ รอเข็ม booster ก็คือวันนี้เราจะไป booster กัน แล้วก็บวกกับช่วงที่เขาให้เด็ก อายุ 5-12 ปีนะคะ ซึ่งน้องเติร์ดเนี่ย ถึงแล้ว น้องเติร์ด5ขวบแล้วใช่ไหมคะ น้องเติร์ดนี่5ขวบแล้ว ก็คือสามารถเข้าทำการรับวัคซีนได้แล้วเนาะ คุณแม่ก็ได้ทำการจองวัคซีนผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็คือคุณพ่อมีนัดวันนี้พอดีก็เลยเราก็เลยจองเป็นวันนี้เนาะ
เลย
น้องเติร์ดจะได้มีเพื่อน กลัวไหมคะ
ว่าอะไร
กลัวฉีดวัคซีน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไง แล้วก็ มีความหวังลึกๆว่าน้องน่าจะได้ Pfizer เข็มแรกเนาะ เพราะว่า ดูตามสูตรในข่าวแล้วก็ค่อนข้างแบบว่า มีความ กังวลนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันว่าเขาจะ มีวัคซีนอะไรให้น้องบ้างเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน พร้อมไหมเนี่ย พร้อมแล้วก็ไป ตอนนี้เราถึงศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแล้วนะคะ คนค่อนข้างเยอะเลยบรรยากาศ ก็ไม่ได้หนาแน่นมากนะคะ แต่ว่าก็ คนก็พอสมควร ดูรถ ให้ถามอีกทีจะร้องไห้ไหม
ร้อง
<laughs> ใส่หัวแล้วก็ยักหน้าคือ เอาเข็มเท่าไหน
นี้
พี่เติร์ดเดี๋ยวแม่ ดูจากสีหน้าแล้ว ก็ร้องไห้กันไปตามระเบียบนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว อาการเป็นยังไง เราไปดูกัน ไหนมาดูระบายเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ โอเค เอาไปส่งพี่เขากัน ตอนนี้ครบเวลาตามกำหนดแล้ว เลยแล้วด้วย เอาให้พี่เขาค่ะ
ครบเวลาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปค่ะ
แม่หายตรงนี้ก็หายตรงที่ฉีดยาแล้วอ่ะ
ขาเจ็บแล้วเหรอ
หายแล้ว
ไป
ป้าก็ฉีดเข็ม3เรียบร้อยแล้วนะครับ ชาที่แขน เฉยๆไม่ได้มีอะไรมาก ก็คล้ายๆกับครั้ง1ครั้ง2ทั่วไป ทีนี้ไปรอลุ้น เด็กๆกัน เด็กๆก็ฉีดเสร็จละ ก็ ไปเจอกันที่รถ ไม่รู้ว่าตอนนี้เดินกันถึงไหนแล้ว อ่ะเจอพอดี เสนอ โอ้โห อันนี้คือฉีดยา คนฉีดยาทำไมถือ2อันเลยอะ เป็นไงมั่ง
หิว
หิว <laughs> มันเป็นอาการของ เด็กฉีด วัคซีนทำให้หิวใช่ไหม <laughs> โอเค ไปไป
น้องเติร์ดฉีดวัคซีนมาเป็นไงบ้างคะลูก
ก็ไม่เป็นไร
เจ็บแขนไหมคะ
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว พยาบาลตอนพยาบาลฉีดเจ็บไหมคะ
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อย โอเค ตอนนี้ก็หลังจากที่พักประมาณ 30 นาทีก็ยังไม่มีใครมีอาการอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านให้เขาได้ไปพักผ่อนกัน สำหรับใครที่ ยังไม่ได้
แม่รถไฟรถไฟ
ค่ะรถไฟ
ทุกจังหวะ
สำหรับใครที่แบบว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะพาเด็กๆมาฉีดดีไหมสำหรับที่แม่พาเติร์มาฉีดนะคะ ก็คิดว่าการจัดการค่อนข้างดีนะคะ ไม่เด็กๆไม่ได้แออัดมาก แล้วก็ มีการ ถ้าเกิดลงทะเบียนมากับ Walk in มาก็คือตอนนี้ยัง Walk in เข้ามาได้นะคะสำหรับเด็กๆอายุ 5-12 ปีเนาะก็เป็น Pfizer ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็น Pfizer อยู่ ส่วนใครที่จะลงทะเบียนผ่านเครือข่ายมือถือแบบแม่ก็ได้นะคะ ก็ยังสามารถลงทะเบียนกันได้อยู่ แล้วก็ เขาขอความร่วมมือให้มาตามระยะเวลาที่ลงทะเบียนไว้นะคะ เพราะว่าจะได้ลดความแออัดนิดนึง มีการ์ตูนที่ดู แล้วก็ มีวาดภาพระบายสีด้วย วันนี้น้องเตยก็ไปวาดภาพระบายสีมาด้วย เพลินๆในช่วงระหว่างรอ 30 นาทีนะคะ แล้วก็พยาบาลค่อนข้างน่ารักค่ะ ค่อนข้างเข้าใจเด็ก มีการหลอกล่อ การช่วยเหลืออะไรที่ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีเหมาะสำหรับเด็กเลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่ยังกังวลหรือว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะมาดีไหมก็ ถ้าตามความเสี่ยงที่เราหาข้อมูลมานะคะก็เลยตัดสินใจพาเติร์ดมาฉีดวัคซีนดีกว่า คิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างน้อยนะคะ ก็ถ้าใครอยากมา ถ้าเพื่อนๆมาฉีดวัคซีนเติร์ดว่าไงคะ
ไม่รู้
เพื่อนๆมาฉีดวัคซีนดีไหม ดี จะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ แล้วก็ปลอดภัยเนาะ
อืม
อันนี้สำหรับบ้านเรานะคะ เราก็คิดว่าแบบการรับวัคซีนมันค่อนข้าง safe กว่าเนาะตามความรู้สึกของเรา แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังรู้สึกว่า ไม่ค่อยปลอดภัยก็ลองหาข้อมูลดูค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
จาก ป๊าป๊า